วันนี้นะครับก็มีเคสที่วุ่นเลยนะสำหรับการฟ้องร้องฟ้องหย่าฟ้องชู้กันเนี่ย ถึงขั้นครับ ตำรวจกองปราบเนี่ยบุกไปจับชายวัย 80 กลางรายการสดที่กำลัง on air อยู่เลยนะ จริงๆเนี่ยมันมีที่มานะว่าตำรวจไปจับได้ยังไง แล้วก็ จะมีไทม์ไลน์ด้วยว่าเรื่องราวการฟ้องร้องระดับ 10 ปีเนี่ย มันเกิดขึ้นมาแบบ ได้ยังไงทำไมมันยาวนานขนาดนี้นะครับ ผมเริ่มอย่างนี้นะฮะชายวัย 80 ที่ถูกจับวันนี้มีนามว่าลุงวิทย์นะ ก็ ถูกอดีตภรรยาป้าสวยเนี่ย ฟ้องชู้นะ คือย้อนกลับไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย แกอยู่ที่อเมริกานะฮะอยู่กับป้าสวย แล้วก็ถูกป้าสวยเนี่ย ฟ้องหย่า ปมมีชู้ครับป้าสวยเนี่ยเขาบอกว่าลุงวิทย์เนี่ยไปเป็นชู้กับพี่สาวของตัวเองครับ ก็ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเนี่ย50 ล้านบาทนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้า ผลตรงนั้นเนี่ยผลลัพธ์ทางกฎหมายตรงนั้นเนี่ยมันออกมาว่า หย่ากันหรือว่าลุงวิทย์ผิดเนี่ย ก็คงจะไม่มีสถานะเป็นผัวเมียจนมาเกิด การฟ้องร้องที่2กับพรพิมลนะฮะก็ทีนี้หลังจากจบคดีแรกเนี่ยซึ่ง ในสื่อหรือว่าตามข่าวเนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าจบยังไง แต่คาดการจากรูปการเนี่ยก็คือยังคงสถานะทางกฎหมายว่าเป็นสามีภรรยาอยู่แต่ลุงวิทย์เนี่ยหนีจากอเมริกาครับกลับมาไทยนะ ก็มาทำร้านอาหาร เป็นการร่วมหุ้น นะกับพรพิมลนางสาวพรพิมลหรือกลอยเนี่ย สาววัยแบบ วัยรุ่นนะ น่าจะอายุประมาณ30กลางๆนะรูปร่างหน้าตาสะสวย สาวที่ชื่อพรพิมลหรือกลอยเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนร้านอาหารกับ ลุงวิทย์ หลังจากนั้นเนี่ย ลุงวิทย์เนี่ยถูกป้าสวยเนี่ยตามกลับมาเมืองไทยแล้วก็มาฟ้องร้องว่าลุงวิทย์เนี่ยเป็นชู้กับพรพิมลนะมีการยื่นหลักฐานนู่นนั่นนี่นะรูปถ่ายความสัมพันธ์เอ่ยนู่นนั่นนี่ ต่อสู้บนศาลเนี่ยเป็นระยะเวลา7 ปีนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ย ศาลยกฟ้องเพราะว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยลุงวิทย์น่าจะมีมาอ้างอิงมีมาขัดแย้งกับ สิ่งที่ป้าสวยฟ้องเนี่ย หรืออาจจะไม่มีหลักฐานศาลก็ต้องยกฟ้องนะฮะตรงนั้นในรายละเอียดเนี่ยเราไม่รู้ แต่สุดท้ายเนี่ยสู้กันกว่า7 ปีมีการเบิกพยานเรียกลุงวิทย์เรียก พรพิมลเรียกป้าสวยขึ้นบัลลังก์ไปให้การนะ ก็เคสนั้นเนี่ยเขาฟ้องลุงวิทย์เนี่ย40 ล้าน ฟ้องพรพิมล 2.5 ล้านแต่สุดท้ายครับ7 ปีศาลยกฟ้อง ซึ่งพรพิมลเนี่ย ระหว่างการต่อสู้คดีเนี่ยเขาสูญเสียสามีไปด้วยนะ ก็ตามรายงานระบุว่าสามีเนี่ยเครียดจนเสียชีวิตนะฮะเครียดจากเรื่องคดีเนี่ยว่าไปเป็นชู้กับลุงวิทย์เนี่ย พอศาลยกฟ้องเนี่ย พรพิมลก็ฟ้องกลับป้าสวยเลย ในข้อหาเบิกความเท็จนะก็ ศาลยกฟ้องก็แปลว่าข้อมูลทั้งหมดที่ป้าสวยเอามาเนี่ยมันไม่เป็นความจริงให้การเท็จบนศาล ก็โดนโทษคุก2 ปีนะแต่เป็นรอลงอาญา ซึ่ง พอมันเป็นรอลงอาญาเนี่ยคิดว่าป้าสวยจะหยุดพฤติกรรมคุกคามนะฮะแต่แกไม่หยุดครับแกโอ้โหแกยังเดินหน้าแบบ ตามคุกคามทั้งลุงวิทย์ทั้งป้าสวยนะลุงวิทย์ก็บอกว่า ลุงเนี่ยไม่ได้เป็นชู้กับพรพิมลนะแต่ว่าร่วมธุรกิจกันเฉยๆถูกใส่ร้ายเพราะว่าต้องการทรัพย์สมบัติของลุงเนี่ย ก็ครั้งแรกฟ้อง50 ล้านครั้งที่2ฟ้อง40 ล้านแปลว่าลุงเนี่ยก็เป็นคนมีสตุ้งสตังค์นะฮะแล้วก็ แน่นอนว่าเราไม่ได้รู้ในรายละเอียดเบื้องลึกว่าเขามีปัญหาครอบครัวอะไรนะฮะแต่ว่าการที่ป้าสวยตามฟ้องไม่เลิกอย่างเงี้ยแม้กระทั่งตอนนี้เธอโดนโทษรอลงอาญาอยู่แต่น่าจะเป็นรอลงอาญาในเรื่องของการกระทำผิดซ้ำเรื่องของการเบิกความเท็จนะเพราะไม่งั้นแกคงไม่กล้ามา ทำแบบคุกคามหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าโดนคดีเรื่องคุกคามหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่เข้าข่ายคดีเก่านะฮะแกก็ยัง มาคุกคามทั้งพรพิมลแล้วก็ลุงวิทย์อยู่คดีนี้เกิดขึ้นมายาวนานหลายปีกินเวลานานมากกว่า7 ปีนะครับแล้ววันนี้เนี่ยการที่ลุงวิทย์เนี่ยมาออกรายการถกไม่เถียงทางช่อง7เนี่ย แกมาออกเนี่ยเพราะว่าเป็นคำขอร้องของป้าสวยนะฮะ ซึ่งพอตำรวจมาบุกรวบเนี่ยกลางรายการมันก็ทำให้ตัวผมเองเนี่ยมองว่า จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะมีการหว่านล้อมว่าถ้าไปออกเนี่ยฉันจะเลิกยุ่งหรืออะไรนี้นะเราแค่คิดไปเองนะแต่พอไปออกปุ๊บเนี่ย ก็ไปแจ้งความเกี่ยวกับคดีอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ เยาวชนเนี่ยนะไม่รู้อ่ะ กองปราบก็เลยบุกไปรวบก็คือตามหน้าที่บุกไปรวบคารายการเลยซึ่งพิธีกรอย่างคุณทินแล้วก็ทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ตามไปที่สน.เพื่อสังเกตการณ์ด้วยเพราะว่า คือมาบุกรวบด้วยคดีอะไรแต่เขามีหมายมาเขาก็สามารถควบคุมตัวลุงวิทย์ไปได้นะครับ วันนี้ก็เลยโอ้โหวุ่นเลยฮะลุงวิทย์เนี่ยอายุ80แล้วเนี่ยยังมาวุ่นเรื่องราวเกี่ยวกับการฟ้องชู้อยู่เลยป้าสวยก็ไม่มีท่าทีจะลดละพรพิมลก็สูญเสียสามีไปแล้วคนหนึ่งความจริงเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ไม่ทราบแต่สรุปอย่างนี้ครับแปลว่า ลุงวิทย์กับป้าสวยเนี่ยในทางกฎหมายยังไม่ได้หย่าร้างกันนะฮะเพราะว่าไม่งั้นป้าสวยก็ไม่ใช้การฟ้องร้องเกี่ยวกับชู้สาวเนี่ยได้ถึง2 ครั้งนะฮะ คือถ้ายังไม่เลิกสถานะทางกฎหมายเนี่ย ยื่นเรื่องไปต่อให้มันเป็นเท็จเนี่ยศาลก็ต้องเบิก ความจับมาไกล่เกลี่ยอยู่ดีนะฮะมันก็จะวุ่นวายเสียเวลาทำมาหากินกันทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ดูแล้วท่าทีเนี่ยทางฝั่งของป้าสวยเนี่ยเขาน่าจะไม่ยอมหรอกฮะใบทะเบียนสมรสเนี่ยคือสิ่งที่เขาเนี่ย ถือไว้นะฮะแล้วก็แกก็คิดว่า แกก็น่าจะอายุ ใกล้ๆ70แล้วแหละโอ้โห60-70เนี่ยยังวุ่นวายกันอยู่นะครับ มั่วไปหมดเลยครับทั้งหมดนี้เราก็เลยนำมาสรุปให้ฟังกันนะครับในเคสวันนี้สำหรับ มหากาพย์ลุงวิทย์ป้าสวยแล้วก็พรพิมลนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ